สวัสดีครับทุกท่านผู้ใฝ่หาความรู้และความเข้าใจในชีวิต ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำพาทุกท่านดำดิ่งสู่แก่นแท้แห่งพุทธธรรมอันสำคัญยิ่ง นั่นคือ หลักปฏิจจสมุปบาท เมื่อเอ่ยถึงหลักปฏิจจสมุปบาท หลายท่านอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องซับซ้อน ลึกซึ้ง และยากจะเข้าถึง แต่แท้จริงแล้วนี่คือกฎธรรมชาติที่ใกล้ตัวเรายิ่งกว่าที่คิด เป็นหลักที่อธิบายการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ รวมถึงการเกิดขึ้นและดับไปของความทุกข์ในจิตใจของเราทุกคน อย่างเป็นระบบและเป็นเหตุเป็นผล หลักนี้ไม่เพียงแค่เป็นองค์ความรู้ทางปรัชญาเท่านั้น หากแต่เป็นแผนที่นำทางสู่การดับทุกข์ และการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริง คลิปนี้จะพาทุกท่านสำรวจความหมาย โครงสร้างและนัยยะอันลึกซึ้งของปฏิจจสมุปบาท พร้อมทั้งชี้ให้เห็นว่า หลักธรรมนี้มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร และจะนำไปประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาจิตใจและการดำเนินชีวิตได้อย่างไร ความหมายและนัยยะของคำว่าปฏิจจสมุปบาท มาจากภาษาบาลี ประกอบด้วยสองส่วนหลักคือ ปฏิจจะ ซึ่งหมายถึง อาศัยกันหรือขึ้นอยู่กับ และสมุปบาท ซึ่งหมายถึงการเกิดขึ้นพร้อมกัน หรือการประชุมกัน ดังนั้น ปฏิจจสมุปบาทจึงมีความหมายโดยรวมว่า การเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งกันและกัน หรือภาวะที่สิ่งทั้งหลายอาศัยซึ่งกันและกันจึงเกิดขึ้น นี่คือกฎแห่งความเป็นเหตุเป็นผลที่สัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องและเป็นลูกโซ่ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว หรือลอยๆ โดยไม่มีเหตุปัจจัยมารองรับ และไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่โดยปราศจากผลกระทบต่อสิ่งอื่น หลักนี้ไม่เพียงแค่เป็นองค์ความรู้ทางปรัชญาเท่านั้น หากแต่เป็นแผนที่นำทางสู่การดับทุกข์ และการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริง
องค์ประกอบ สิบสอง ประการ วงจรแห่งทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น หลักปฏิจจสมุปบาทนี้ถูกอธิบายผ่านองค์ประกอบ สิบสอง ประการ ที่เรียงร้อยกันเป็นวงจรแห่งการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่มีจุดเริ่มต้นที่แท้จริงในแง่ของจุดตั้งต้นแรกสุด แต่เป็นวงจรที่หมุนวนไปเรื่อยๆ องค์ประกอบทั้ง สิบสอง นี้สามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง อวิชชา ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ คือ ไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้สมุทัย ไม่รู้นิโรธ ไม่รู้มรรค และไม่รู้แจ้งในปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง อวิชชาเป็นรากเหง้าของวงจรนี้ เปรียบเสมือนความมืดที่บดบังปัญญา สอง สังขาร เมื่อมีอวิชชาเป็นปัจจัย ย่อมปรุงแต่งกรรมทั้งหลาย สังขารคือเจตนาเครื่องปรุงแต่งกรรม อันได้แก่ กายสังขาร วจีสังขาร และมโนสังขาร ซึ่งเป็นเจตนาที่นำไปสู่การกระทำทางกาย วาจา และใจ สาม วิญญาณ เมื่อมีสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณย่อมเกิดขึ้น วิญญาณคือการรับรู้ อารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อจิตรับรู้อารมณ์ต่างๆ เช่น จักขุวิญญาณ คือการเห็น โสตวิญญาณ คือการได้ยิน เป็นต้น วิญญาณนี้เกิดขึ้นเพื่อรับอารมณ์ที่ถูกปรุงแต่งโดยสังขาร สี่ นามรูป เมื่อมีวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปย่อมเกิดขึ้น นามคือส่วนที่เป็นนามธรรม ได้แก่ เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ หรือจิตเจตสิก ส่วนรูปคือส่วนที่เป็นรูปธรรม ได้แก่ กาย และอินทรีย์ต่างๆ นามรูปนี้คือร่างกายและจิตใจของเราที่เกิดจากการรับรู้ ห้า สลายตนะ เมื่อมีนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะย่อมเกิดขึ้น สลายตนะคืออายตนะทั้งหก ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งเป็นช่องทางในการรับรู้และสัมผัสโลกภายนอก หก ผัสสะ เมื่อมีสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะย่อมเกิดขึ้น ผัสสะคือการกระทบกันของอายตนะ อารมณ์ และวิญญาณ เช่น ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง เป็นต้น การกระทบนี้ทำให้เกิดการรับรู้ เจ็ด เวทนา เมื่อมีผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาย่อมเกิดขึ้น เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการกระทบ แบ่งเป็นสุขเวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกขเวทนา คือความรู้สึกทุกข์ และอทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ แปด ตัณหา เมื่อมีเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาย่อมเกิดขึ้น ตัณหาคือความทะยานอยาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากไม่เป็น อยากไม่เอา อยากให้สิ่งที่ดีคงอยู่ หรืออยากให้สิ่งที่แย่หายไป เก้า อุปทาน เมื่อมีตัณหาเป็นปัจจัย อุปทานย่อมเกิดขึ้น อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ความยึดมั่นในกามคุณ ความยึดมั่นในทิฏฐิ ความยึดมั่นในศีลพรต และความยึดมั่นในอัตตาตัวตน สิบ ภพ เมื่อมีอุปทานเป็นปัจจัย ภพย่อมเกิดขึ้น ภพคือภาวะแห่งการมี การเป็น หรือการเกิดขึ้นของภพชาติใหม่ แบ่งเป็นกามภพ รูปภพ อรูปภพ ซึ่งหมายถึงการก่อกำเนิดของชีวิตใหม่ที่เหมาะสมกับกรรมที่ทำไว้ สิบเอ็ด ชาติ เมื่อมีภพเป็นปัจจัย ชาติย่อมเกิดขึ้น ชาติคือการเกิดขึ้น การถือกำเนิดของสัตว์ในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง การได้รับอัตภาพความเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สิบสอง ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาส เมื่อมีชาติเป็นปัจจัย ชราและมรณะย่อมตามมา และนำมาซึ่งความโศกเศร้า ร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจในที่สุด วงจรทั้ง สิบสอง นี้ หมุนวนเชื่อมโยงกันอย่างไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนห่วงโซ่ที่ไม่มีจุดเริ่มต้น หรือจุดสิ้นสุดที่แท้จริงในเชิงเวลา หากแต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในทุกขณะจิต ที่เรายังคงมีอวิชชาเป็นเครื่องนำทาง
สิ่งที่น่าอัศจรรย์ของหลักปฏิจจสมุปบาทคือ ไม่เพียงแต่อธิบายการเกิดขึ้นของทุกข์เท่านั้น หากแต่ยังชี้หนทางสู่การดับทุกข์ได้อย่างชัดเจน เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบทั้ง สิบสอง เราจะพบว่า หากองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งขาดไป หรือถูกทำให้ดับไป องค์ประกอบถัดไปที่ต้องอาศัยปัจจัยนั้นย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ นี่คือหลักการแห่ง เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้ย่อมดับไป หนทางสู่การดับทุกข์จึงเริ่มจากการทำลายรากเหง้า นั่นคือ อวิชชา เมื่ออวิชชาดับไป สังขารก็ย่อมดับไป เมื่อสังขารดับไป วิญญาณก็ย่อมดับไป เรียงไปตามลำดับจนเมื่อชาติดับไป ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสก็ย่อมดับไป การทำลายอวิชชาทำได้ด้วยการเจริญปัญญา โดยการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม เจริญสติและสมาธิ จนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่และความจริงของปฏิจจสมุปบาท เมื่อนั้นอวิชชาก็จะถูกแทนที่ด้วยวิชชา คือความรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อปัญญาเกิดขึ้น ความเข้าใจในไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็จะชัดเจนขึ้น ทำให้เกิดการคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของทุกข์ การดับทุกข์ตามหลักปฏิจจสมุปบาท จึงไม่ใช่การหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ การทำความเข้าใจและละวางอุปาทานในสิ่งต่างๆ รวมถึงการละวางอุปาทานในอัตตาตัวตนของเราเอง เมื่อความยึดมั่นดับไป ตัณหาย่อมสงบลง เมื่อตัณหาสงบลง เวทนาย่อมไม่นำไปสู่การปรุงแต่งต่อไป และในที่สุดวงจรแห่งทุกข์ก็ย่อมหยุดลง ความเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันและการประยุกต์ใช้ หลายท่านอาจคิดว่าหลักปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องทางทฤษฎีที่ไกลตัว แต่แท้จริงแล้วหลักการนี้เกิดขึ้นและดำเนินไปในชีวิตของเราทุกขณะจิต ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเห็นรูปที่น่าพอใจ หรือผัสสะย่อมเกิดความรู้สึกสุขหรือเวทนา และนำไปสู่ความอยากได้ อยากมี หรือตัณหา หากเรายึดติดกับความอยากนั้น คืออุปาทาน ย่อมนำไปสู่การแสวงหา และเมื่อไม่ได้มาซึ่งสิ่งนั้น หรือสิ่งที่ได้มานั้นเปลี่ยนแปลงไป ย่อมเกิดทุกข์ขึ้นในที่สุด
เมื่อเราได้ยินคำพูดที่ไม่น่าพอใจ หรือผัสสะ ย่อมเกิดความรู้สึกทุกข์ ไม่พอใจ หรือเวทนา และนำไปสู่ความอยากที่จะโต้ตอบ หรืออยากให้คำพูดนั้นหายไป หรือตัณหา หากเรายึดมั่นในความไม่พอใจนั้น หรืออุปาทาน ย่อมนำไปสู่การเกิดโทสะ หรือความคับแค้นใจ ซึ่งเป็นทุกข์ทางใจ การเข้าใจปฏิจจสมุปบาท จะช่วยให้เราสามารถหยุดยั้งวงจรของทุกข์ได้ตั้งแต่ต้นเหตุ เมื่อเรามีสติรับรู้ผัสสะที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เราสามารถเลือกที่จะไม่ปรุงแต่งต่อ ไม่ให้ตัณหาและอุปาทานเข้ามาครอบงำจิตใจได้
การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เจริญสติ การมีสติรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะเป็นกาย เวทนา จิต หรือธรรม จะช่วยให้เราเห็นกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทที่กำลังเกิดขึ้นในตัวเราเอง เมื่อมีสติรู้เท่าทัน ย่อมสามารถหยุดยั้งปฏิกิริยาอัตโนมัติ ที่นำไปสู่ตัณหาและอุปาทานได้ การพิจารณาไตรลักษณ์ มันพิจารณาว่าสรรพสิ่งทั้งปวง ล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ทุกขัง คือเป็นทุกข์ และอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อเห็นความจริงนี้อย่างลึกซึ้ง ความยึดมั่นถือมั่นก็จะลดลงไปเอง การฝึกเมตตาและกรุณา การมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น จะช่วยลดอวิชชา และกิเลสต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของทุกข์ลงได้ การอยู่กับปัจจุบัน การไม่ย้อนคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว และไม่กังวลกับอนาคตที่ยังไม่มาถึง แต่ตั้งใจอยู่กับปัจจุบันขณะ จะช่วยให้จิตไม่ถูกปรุงแต่งด้วยสังขาร และตัณหา การศึกษาและสนทนาธรรม การเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ในพระธรรมคำสอน จะช่วยเพิ่มพูนปัญญาและลดอวิชชา ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่แค่หลักธรรมที่ยากจะเข้าใจ แต่เป็นภาพใหญ่ของกฎธรรมชาติที่ทำงานอยู่เบื้องหลังการมีอยู่ของสรรพสิ่ง รวมถึงชีวิตของเราเอง การทำความเข้าใจในหลักนี้อย่างถ่องแท้ จะนำไปสู่การเห็นแจ้งในสาเหตุแห่งทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์อย่างเป็นระบบ มันคือการที่เราได้เห็นว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดจากเหตุปัจจัยที่มาประชุมกัน และเมื่อเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับไป ทุกข์ก็ย่อมดับไปเช่นกัน การที่เราได้มาซึ่งความเข้าใจนี้ทำให้เรามีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเอง เราสามารถเลือกที่จะไม่ดำเนินไปตามวงจรแห่งทุกข์ได้ โดยการใช้สติและปัญญาในการตัดวงจรนั้น เริ่มต้นจากการลดละอวิชชา และไม่ปรุงแต่งสังขารที่นำไปสู่ตัณหาและอุปาทาน
ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำหลักปฏิจจสมุปบาทนี้ไปพิจารณาอย่างลึกซึ้งในชีวิตของตนเอง เพื่อให้เกิดปัญญาและเห็นแจ้งในสัจธรรมอันประเสริฐ นำพาตนเองให้พ้นจากห้วงทุกข์ และก้าวเข้าสู่สันติสุขที่แท้จริงในที่สุด ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ